คือจริงๆไม่น่าจะเหมาะสำหรับไทยเท่าไหร่เพราะอาจจะร้อนมีความหล่อติดหน้าผมดูโอเคอยู่ใช่ไหม <laughs> ครับผม อันใหญ่มาเริ่มเลย <laughs> อาบน้ำเสร็จก็ใส่ชุดเสื้อแล้ว <laughs> Mint ซอกแซก สวัสดีครับผม Hey guys, I'm with Mint Magazine. We're shooting the 18th volume and I'm here for the Mint Talk column.
ถ่ายเสร็จลุคแรกไปแล้วเป็นยังไง
ใช่ครับผม ลุคแรกไปเร็วอยู่นะ อันนี้เป็นชุดที่ไม่เคยคิดว่าจะได้ใส่มาก่อน แต่ว่าผมชอบ trench coat นะผม trench coat สีขาวนี้ มันเป็นเนื้อแบบว่าจริงๆมันเป็นหนังนะ <laughs> ใช่ดู texture
อ่า
คือจริงๆไม่น่าจะเหมาะสำหรับไทยเท่าไหร่เพราะอาจจะร้อนแต่ว่าในสตูดิโอนะครับผมคิดว่ารูปออกมาดีมากเลยแล้วก็ตื่นเต้นอยากให้ทุกคนได้ติดตามมาผมครับผมแล้วก็เดี๋ยวติดตามต่อได้ใน Mint ซอกแซกครับผม ก็อันนี้เป็นลุคที่2นะครับผมตอนนี้มีอะไรติดอยู่บนหน้า <laughs> มีความหล่อติดหน้าผม
แล้วเราชอบตรงไหนสุด
ชอบจริงๆชอบทั้งหมดเลยแต่ว่ามีตัวหนึ่งที่ชอบมากแต่ว่าเขายังไม่ได้เอามาใช้แต่ว่าเดี๋ยวผมขอ request อันใหญ่มาเริ่มเลย
แล้วเอาจะมาติดตรงไหนบนตัวเรา
อยากติดตรงปากครับผมอยากให้เหมือนโปสเตอร์ของ The Silence of the Lambs ครับผม
แล้วถ้าเกิดว่าเราจะต้องตั้งผีเสื้อตัวนั้นตั้งชื่อให้จะตั้งชื่อว่าอะไร
Clarice เพราะว่ามันเป็นชื่อตัวละครหลักของเรื่องSilence of the Lambs ครับผม
แล้วเมื่อกี้แบบถ่ายรูปนี้ไปแล้วแบบเป็นไงบ้างชอบ
ก็เกรงนิด <laughs> แต่ว่าสนุกครับผมรูปออกมาสวยเพราะว่ามันเป็นแบบไม่เคยทำมาก่อนแล้วก็ผีเสื้อแต่ละตัวคือแบบว่าถ้าเกิดเห็นในรูปเนี่ยแต่ว่า เขายังไม่เห็นใช่ไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วโอเครูปออกมาดีใช่ไหมครับ ในภาพแบบกับในวิดีโออาจจะไม่เหมือนกันอาจจะต่างกันนิดนึง
เพลงลุคที่สามแล้ว
ใช่ผมลุคที่3เป็น Prada ทั้งชุดครับผม
รองเท้าหน่อยมันแบบโดดเด่นมาก
ใช่ผมเป็น เบาๆครับผม
ปกติเราใส่ชุดแบบนี้อยู่แล้วในชีวิตประจำวันรองเท้าแบบนี้
ใช่คืออาบน้ำเสร็จก็ใส่ชุดเสื้อแล้ว
มีแบบลองทั้งแบบใส่หมวกกับถอดหมวกด้วย
ใช่ครับผมแต่ว่าใส่แล้วก็ถอดไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวต้องเซ็ตผมใหม่ <laughs> ก็คือใส่ยาวแต่ว่าตอนนี้ดูโอเคอยู่ใช่ไหม <laughs> ครับผม
ปกติแบบพี่ไบเบิ้ลแบบแต่งตัวประมาณไหน
ชิวๆครับผมแต่งตัวแบบสีดำอันนี้ก็สีดำเหมือนกันใช่แต่ว่าน่าจะ ไม่ได้รองเท้าแบบนี้ <laughs> ใช่โอเคเดี๋ยวไปรอดูกันครับผม
ตัวนี้ใช่ไหมคะที่อยากได้ ถูกใจไหมลูกถูกใจไหมลูกถูกใจไหม
สนุกมากครับผมก็วันนี้ได้ถ่ายกับ prop ที่ไม่เคยถ่ายมาก่อนนะผมลุคที่บอกว่าแปลกใหม่ที่ผมรู้สึกว่ามัน unique ดีครับผม ชอบลุคแรกครับผมชอบลุคแรกมันดูเป็นลุคที่ปกติผมไม่น่าจะใส่นะ <laughs> แล้วก็ไม่น่าจะมีโอกาสใส่บ่อยขนาดนั้นก็เลยผมชอบลุคนั้นนะติดตามผมได้ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียยกเว้น Facebook นะครับผมที่ Bible Sumeth BibleSumett ครับผมก็ อย่าลืมติดตาม Mint Magazine นะครับผมในคอลัมน์ Mint Talk Volume 18 นะครับผมก็วันนี้ผมได้ไปถ่ายทำหลายลุคแล้วก็ได้มีหลายอย่างที่ผมรู้สึกว่าสนุกแล้วก็ unique มากแล้วก็อยากให้ทุกๆคนมาดูครับผม Mint ซอกแซก